สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำตัวระบบจองนะครับ เป็นระบบจองแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจองห้องประชุม จองห้องพักจองอะไรต่างๆนะครับ สามารถกดจองจาก ปฏิทินตัวนี้ได้นะครับนี่ปฏิทินเป็นแบบ FullCalendar นะครับ FullCalendar ก็คือยังไงครับ ก็คือเป็น นี่ครับ เป็นวันที่วันเดือนปีนะครับ เดือนเนี่ยก็เป็นเดือนไทยนะครับ พศก็เป็นพศไทยด้วยตามที่เห็นนะครับอ่ะคราวนี้มาดูวิธีการจองดีกว่า ในระบบนี้เนี่ยเราไม่มีนะครับ เราไม่มี ตัวแอดมินนะครับ ในตัวที่เราจะโชว์ในคลิปนี้ครับไม่มีแอดมินนะครับ เราจะแยกขายโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถเข้าไปจองเลยเช่น เป็นโปรแกรมที่ผมเขียนไว้แบบว่า สามารถจะจองอะไรก็ได้นะ สมมติว่าเช่น จองวันที่สิบห้า ถึงวันที่สิบหก นะครับ วันที่สิบห้าแล้วก็ จะจบวันที่สิบหกหรือวันที่อะไรอ่ะก็แล้วแต่เรานะครับตอนนี้ นี่เห็นไหมเราก็เลือกกด apply ก็จะเป็นวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบหกชื่อผู้จองครับก็ใส่ไป เบอร์ติดต่อครับ อ่าถือว่าเป็นการจองแบบเป็นจองห้องพักนะก็ใส่ไปห้าร้อย ใส่สีครับเลือกสีได้ ส่วนสีเขียวกดบันทึกครับจองสำเร็จ นี่เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว นี่ สมมติว่าจองอีกครับเช่นวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเลยนะครับยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเลย กด apply ครับ ส่วนชื่อผู้จองมันจ้างไปเก้าร้อย กด เลือกสีครับ สีแดง นะครับแล้วกดบันทึก ใช่ไหมครับจองเลยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือปฏิทินระบบจองนะครับเห็นไหม นี่จะขึ้นมาแบบนี้ โอเคนะครับถ้าใครสนใจระบบจองนะครับต่างๆนะครับหรือว่า ต้องการให้เขียนโปรแกรมอะไรก็สามารถพูดคุยกันมาได้นะครับ